สวัสดีค่ะ
สวสวัสดีครับ
พบกับ
เพชรอร่อยbyธงชัยไข่แดงครับ
หนิงอร่อย by ธงชัยไข่แดงค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย
อืม
by ธงชัยไข่แดงนะคะ ในช่องอร่อย by ธงชัยไข่แดงค่ะ วันนี้ วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
แล้วทำไมใครบางคนยังอยู่บ้านครับ
เออ อืมต้อง
เพราะว่าป่วยการเมือง
อืม
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาน้องมีแข่งฟุตบอลนะคะ เป็นฟุตบอลที่สโมสรจัดขึ้น ไปเตะก็กลางแดด แดดก็ร้อนสักพักฝนก็ตกเนาะ ร่างกายนางก็เลยปรับไม่ทัน เช้าวันจันทร์มาก็เลยมีอิดออดนิดหน่อยนะคะ ก็เลยให้พักวันหนึ่งเนาะ โอเค พูดสิครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ก่อนทำคลิปบอกว่าเดี๋ยวช่วยช่วยแม่ทำคลิปมา เพื่อนๆคะวันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ประโยชน์ก็เหมือนเดิมอะเนาะ ทั้งมะระทั้งโหระพารู้กันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ะเพชรบอกเพื่อนๆซิว่าไปแข่งเป็นไงบ้างหนูได้แชมป์ไหม
ได้ครับ
อืม เฮ้ยทำไมกล้องมันมัวมัว
อืม
อืมยังไงหนูชนะไหมบอกเพื่อนๆว่าหนูเตะชนะไหม
ครับ
เหรอกี่ศูนย์กี่ศูนย์ได้กี่ศูนย์
ฝั่งฝั่งหนู อีเออฝั่งหนูได้ศูนย์ฝั่งหนูได้เก้า
อะไรแต้มอ่ะแต้มอ่ะหนูหนูนำเขากี่ศูนย์
ฮะ
หนูนำได้เท่าไหร่
ก็นำเขาไม่ได้สักคะแนนเขาไม่ได้เขาไม่ได้สักคะแนนเลยแต่เราแต่ฝั่งหนูได้เก้าคะแนน
อื ม โอ้โหเขาไม่ได้สักคะแนนเลยค่ะ เราชนะเนาะ
ใช่หนูชนะ
เรายิงเขาไปกี่ศูนย์ เรายิงเขาไปกี่ลูก
เก้าลูก
ว้าวยิงไปเก้าลูกนะคะ เด็กๆค่ะสนุกสนานเนาะไม่ได้จริงจังอะไรมากจริงจังเรื่องสุขภาพอย่างเดียว นะคะ สนุกไหมลูกไปแข่งสนุกไหม
สนุกครับ
หนูรู้ไหมหนูเตะกับทีมอะไร
อืม
ทีมอะไร
สโมสรเนี่ย
หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้าน
หมู่บ้านบัวขาวเนาะอยู่ที่รามอินทรานู่นค่ะ
บัวขาว
มีนบุรีรามอินทรา นะคะพาเด็กๆไปหาประสบการณ์เนาะ เราจะได้รู้ว่า เตะ เวลาเจอคู่แข่งจริงๆอ่ะเราต้องเป็นยังไงเราต้องมีน้ำใจอะไร
นักกีฬา
อ่า รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้
รู้จัก
อภัย
อ๋อรู้อภัย
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเนาะ สนุกสนาน โชคดีตรงที่ว่าตอนเช้าค่ะ เด็กๆเตะเสร็จ เตะเสร็จพอดีพอดีเลยฝนลงมา เนาะพวกพี่รุ่นใหญ่ก็เลยได้เตะตากฝนกัน สนุกสนานกันไปใหญ่อีก เหมือนได้เล่นน้ำฝนได้ได้เล่นน้ำคลอง อืมนี่เนี่ย
ได้ที่หนึ่ง
ได้ได้แชมป์แล้วถ้วยอยู่ไหนครับ
ที่ป่า
ถ้วยถ้วยอยู่ที่สโมสรใช่ไหมครับอืมได้ถ้วยแล้ว
จะจะไปแข่งแมตช์หน้า
อืม
จากนั้นก็เลื่อนเลื่อนไปมามาแล้วก็งงว่าจะแข่งเมื่อไหร่
อืม ถ้าแข่งแมตช์หน้าต้องซ้อมให้หนักขึ้นถูกไหมครับ อืม
พอแข่งสโมสร สโมสรสมุทรปราการ
อ๋ออยู่ภายใต้สโมสรสมุทรปราการด้วย ไม่ซีเรียสนะคะเด็กๆก็พูดไปตามภาษาเนาะเขาก็ฝึกฟุตบอลไปแล้วก็เราก็มีหน้าที่สนับสนุนเขาให้เขาไปเรียนในสถานที่ที่เหมาะสมนะคะเด็กๆก็จะได้ฝึก ฝึกกีฬาฝึกการมีน้ำใจฝึกทักษะหลายๆด้านเนาะ หนูเรียนอยู่ที่สโมสรอะไรครับ
อืม
Y
วาย เอส
อะแค
Academy
เอาอะไรเอาน้ำเหรอ เอากระดาษ
เออ วาย Academy ครับ
อืม
สอนดีมากเลย
อือหือ
ก็ไม่แพงนะครับสอนวัน
ไม่ต้องพูดเลย พูดเรื่องสอน
สอนดีครับ
สอนดีฮะทำให้หนูเก่งขึ้นไหม
เก่งครับจนได้ที่หนึ่ง
<laughs> เออเก่งจนได้ที่หนึ่งอ่ะ มาสเตอร์มาสเตอร์ดูอยู่มาสเตอร์จะดีใจมากเลยนะเนี่ยอยากไปแข่งอีกไหมครับอืม ต้องฝึกเยอะๆนะ รู้ไหมครับ
ครับ
เราไปแข่งครั้งนี้น้องเพชรได้อะไรบ้างได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
ฝึก อืมก็เห็นพี่ๆเขาเตะกันครับ
อืม
มีมีเพื่อนหนูที่ไป วายที่ไปแข่งกับหนูด้วยมีอีฟมีอิดมีลีโอ
อืม
มีเอ่อ
มีหลายคน
คนอื่นใช่ค่ะแล้วมีรุ่นพี่รุ่นกลางก็จะมีพี่ต๊อ
อืม
พี่เลิฟพี่ไตตันไปไหม
ใช่ อืมพี่พี่เก่งไหม
แก่ครับ
หนูอยากเก่งเหมือนพี่พี่ไหม
ครับ
อืมตั้งใจฝึกนะ
แล้วก็ ครับแล้วก็มีพี่ที
อืม
หนูคือ อืม ฝาก หนูอยากให้เพื่อนเพื่อนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับ
อ่ามองมองด้วยบอกเพื่อนได้จริงจังนะอันนี้อยากให้เพื่อนๆเป็นไง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อยากให้มาออกกำลังกายกันเยอะๆพูดดิ
อยากให้เพื่อนเพื่อน ออกกำลังกายเยอะๆนะครับ ที่สโมสร วาย เอส นะครับ
มาออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ลูกให้ใกล้ๆบ้านเพื่อนๆ
แบบ
สนามในหมู่บ้านก็ได้อย่างเงี้ย สนามกีฬาที่โรงเรียนก็ได้บอกนะ
สนามกีฬาที่โรงเรียนก็ได้ครับ
อ่า แล้วกินผักเยอะๆอย่ากินหมูเยอะ <laughs> มองหน้า มองหน้าแม่เลย ฮะ ฮะ กินผักเยอะๆนะคะเด็กๆอย่ากินหมูเยอะ <laughs> พอแล้วอะไรเนี่ยยืดยาว อันนี้เนี่ยยาวแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วแล้วบอกเพื่อนๆหน่อยชวนชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ๆบ้านเพื่อนๆแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบอกดิ
อืม มันมีประโยชน์ก็คือนะครับ ช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และภูมิต้านทานก็จะดีครับพอกินแบบเป็นโรคอะไรมันก็จะแบบไม่เป็นมาก
อืมจะหายเร็วใช่ไหมลูก
ๆใช่ครับมันก็จะหายแล้วมันก็จะฟื้นตัวเร็ว
อืม โอ้เป็นไงล่ะลูกหืมอย่างนี้นะคะต้องเอาคำแนะนำของเพชรอร่อยไปใช้ด้วยนะคะเพื่อนๆออกกำลังกายเยอะๆสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเวลาไม่สบายก็จะหายเร็วนะคะ วันนี้เพชรอร่อย ขอฝากอะไรครับ
ขอ
ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอร่อยbyธงชัยไข่แดงด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับอัดต่อ